สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับหนานแซมพากินนะครับ วันนี้พาทำ
มุ่งดูมุ่งเมาเตียหนึ่งเก่า
พามาเอา ผึ้งนะครับนะผึ้ง
บ่มี
วันนี้ได้ทำการเอาผึ้งนะครับ ผึ้งโพงนะครับผึ้งโพงป่านะครับ ที่เราได้ทำการ วางโพงไว้นะครับที่
มีคนจ้างเอาอันไก่
บ้านนะครับเนาะ
นี่แต่นี่
เอาไว้ที่บ้าน
โหนี่
ผึ้งก็ได้มาอยู่หลายเดือนแล้วนะครับ อันนี้พี่น้องข้างบ้านเปิ่นเอาบ่เป็นนะครับ
แหละนี่มันไหว
มันก็เลยให้หนานแซมมาเอานะครับ
มันหามัน
นี่ก็จะเริ่มทำการ แกะรังผึ้งนะครับเนาะ แกะรังผึ้งลงมานะครับเพราะผึ้ง รังผึ้งจะมัด ติดเสาไว้นะครับเนาะเอามาติดเสาไว้ นี่นะครับแซมก็จะได้ทำการยก
บ่ปอนักอี
ไปไว้ ใต้ต้นลำไยนะครับ
ล่างมีแต่ตัวอย่างกะ
นี่ก็จะทำเริ่มทำการ แกะรังผึ้งแล้วครับเนาะแกะรังผึ้ง ก่อนที่เราจะแกะเราก็จะได้พ่นสโมกควันนะครับสโมกควัน
อ๋อเป็น เป็นกูจะนั่น
สโมกควัน
ง่างได้ ง่างได้ ง่างได้เลย ง่างได้เลย
นี่ก็จะได้เปิดนะครับเนาะเปิดรังผึ้งไป โดยนะครับชมธรรมชาติไปด้วยนะครับเนาะอยู่พื้น เก้าลำไยนะครับใต้ต้นลำไยลมเย็นเย็นนะครับเนาะ นี่ก็ทำจะทำการยกออกเลยนะครับ แต่กล้องก็อยู่ไกลน้อยหนึ่งจะกลัวกลัวผึ้งต่อยนะครับเนาะ <laughs> นี่มาแล้วนะครับ
โอ้เป็นแลบเป็น เป็นแลบเป็นจ้าน
มาแล้วนะครับรังผึ้งใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับ พอรังผึ้งจะยาวตามพงนะครับเนาะพงยาว
ใส่ ใส่
รังผึ้งก็จะยาวตัวนี้นะครับ นะครับนี่เราก็จะได้ทำการตัดรังผึ้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอตัวเอารังผึ้งก่อนเนาะครับเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนานแซมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับในการเอารังผึ้งนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
มันอยู่ได้กี่ มันอยู่ได้กี่ปีนั่น กี่เดือนนอน กี่เดือนนอนแซม ลา